สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นไม้ที่มีรูปทรงสวยงามเหมาะสำหรับการปลูกประดับตกแต่งนะคะ นี่ก็คือต้นแส้ม้าหรือต้นหัวโตค่ะ ต้นแส้ม้าหรือต้นแส้หางม้านะคะ เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศทางอเมริกากลางนะคะ ซึ่งก็นิยมนำมาปลูกในบ้านเรานานแล้วนะคะ ลักษณะของต้นแส้หางม้านะคะ เขาก็จะเป็นโขดขึ้นมานะคะ ซึ่งโขดก็จะมี ลักษณะที่เป็นหัวกลมๆใหญ่ๆนะคะ นี่ก็เป็นชื่อที่มาของคำว่าหัวโตนะคะ ลำต้นของเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วใบก็จะไปแตกอยู่ที่เรือนยอดนะคะ เป็นพุ่มลงมาค่ะ ซึ่งใบก็จะเป็นใบสีเขียวนะคะ ซึ่งมีความยาวได้ประมาณใหญ่ที่สุดยาวที่สุดก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ใบของเขาก็จะแตกเป็นพุ่มคล้ายๆกับน้ำพุลงมานะคะ หรือคล้ายๆกับ แส้ที่ใช้บังคับม้า นี่ก็เป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่าต้นแส้หางม้านั่นเองนะคะ ต้นแส้หางม้าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ต้องการการดูแลมากมายนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ร่มได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นปลูกลงในกระถางนะคะ ซึ่งบ้านนี้นะคะ บ้านหลังนี้เขาก็จะปลูกใส่กระถางไว้ ซึ่งขนาดของกระถางก็ควรจะมีความกว้างนะคะ มากกว่าหัวที่เป็นโขดของเขานะคะ เพื่อให้โขดของเขาได้ขยายตัวบ้างนะคะ ซึ่งขนาดนี้กำลังดีนะคะ ถ้าเปรียบเทียบสัดส่วนระหว่าง หัวโขดของเขากับไซส์ของกระถางนะคะ ดินที่เหมาะสำหรับ ปลูกต้นแส้หางม้าก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำมากค่ะ ไม่ชอบน้ำขัง ดินที่ใช้ปลูกจะต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ กระถางก็จะต้องมีรูอยู่ด้านล่างเพื่อระบายน้ำนะคะ หรือเราจะใช้ดินร่วนผสมกับหินภูเขาไฟก็ได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็มีหลายวิธีค่ะ แต่วิธีที่นิยมแล้วก็ง่ายมากที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราจะรอให้เขามีกิ่งหรือต้นเล็กๆ แตกออกมาทางด้านลำต้นของเขานะคะ ซึ่งกิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะเด็ดนะคะ แล้วก็เอาไปปักชำได้เลยนะคะ อย่างกิ่งนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ สามารถเด็ดแล้วก็นำไปปักชำในดินร่วนปนทรายหรือว่าปลูกได้เลยนะคะ ปลูกง่ายมากค่ะ แต่ว่าอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างช้านะคะ นี่ก็เป็นต้นแส้หางม้าอีกบ้านหนึ่งนะคะ ที่เขาปลูกในกระถางแล้วก็ปลูกลงกับซีเมนต์อีกรอบหนึ่งนะคะ คือปลูกในกระถางแล้วก็ฝังลงไปตรงซีเมนต์อีกรอบหนึ่งเราก็ไม่เห็น หัวของเขาเลยนะคะ ไม่เห็นโขดของเขาเลย ด้วยความที่เขาโดนบังคับนะคะ ทำให้โขดเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เขาก็จะออกแนวด้านข้างแทนนะคะ ในเมื่อโขดของเขาไม่ได้รับการขยายอย่างที่ควรจะเป็น เขาก็ออกแนวด้านข้างแทนนะคะ ซึ่งก็สวยงามแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ต้นแส้หางม้าที่เป็นพุ่มแทนนะคะ แทนที่จะเป็นแส้หางม้าแบบยาวๆ ต้นสูงตรงขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบแนวทรงพุ่มแทน ซึ่งการปลูกแบบนี้นะคะ จะทำให้มีกิ่งก้านออกมาเยอะนะคะ เราสามารถตัดกิ่งเหล่านี้นะคะ ไปปักชำขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ จะปลูกแบบทรงพุ่มแบบนี้ก็ เราก็จะได้พุ่มใบที่ เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใบยาวมากนะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วต้นแส้หางม้าเนี่ยเขามีดอกด้วยนะคะ แต่เมื่ออายุ ประมาณ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เขาก็จะมีดอกสีขาวๆ คล้ายๆกับพวกดอกหมากหรือดอกต้นปาล์มนะคะ ซึ่ง เขาก็จะนำเอาเมล็ด ที่เกิดจากดอกนั่นนะคะ ไปเพาะต่อนะคะ ก็จะเป็นการขยายพันธุ์ต้นแส้หางม้าที่นิยมอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่ามันใช้เวลานานมากๆค่ะ กว่าจะได้ กว่าจะเห็นดอกของเขานะคะ ต้นต้องอายุประมาณ สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับต้นไม้ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันในวันนี้ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบต้นแส้หางม้าค่ะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ มีเอกลักษณ์แปลกๆ แล้วก็ดูเท่ดีนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เหมาะสำหรับบ้านในทุกสไตล์ค่ะ อย่างบ้านหลังนี้เขาเป็นบ้านหลังเล็กๆ สไตล์มินิมอลนะคะ มีต้นไม้ไม่กี่ต้นค่ะ แต่แค่มีต้นแส้หางม้าปลูกไว้ในกระถางต้นเดียวก็สามารถดึงสายตาแล้วก็ดูโดดเด่นมากเลยนะคะ หรือเรามักจะเห็นต้นแส้หางม้าปลูกประดับ ตามบ้านเรือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ลอฟต์หรือแม้แต่ บ้านทรงไทยบ้านเรือนไทยนะคะ ก็จะมีต้นแส้หางม้าปลูกอยู่ในกระถางประดับตามมุมต่างๆนะคะ หรือจะเป็นตามคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ ตามสวนต่างๆ เราก็มักจะเห็นต้นแส้หางม้าปลูกประดับอยู่ทั่วไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นต้นไม้ที่สวยจริงๆนะคะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักกันค่ะ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวจริงๆก็คือเขาโตช้ามากๆนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอดูว่าจะมีต้นไม้อะไรมาแนะนำกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ